สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมพามาชม คอปู้นะครับผมสูตรสำเร็จนะครับสำหรับรถจอห์นเดียร์ 5050D นะครับ เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนะครับผมฟังเสียงกันดู นะครับสำหรับ50แรงคอปู้นะครับสูตรสำเร็จ ก็จะมีคอปู้แล้วก็ปลายนะครับผม ส่วนปลายจะมี3แบบครับ มีแบบไทเทเนียมแล้วก็เฉพาะปลายไทเทแล้วก็ปลายเลดเงา เดี๋ยวฟังเสียงท่อเดิมกันก่อนครับผมก่อนที่จะไปรับชมคอปู้เนาะ เดี๋ยวฟังเสียงท่อเดิมกันครับผมนะครับก่อนเราจีมาฟังคอปู้เนาะ อันนี้คือเสียงท่อเดิม ครับมีเสียงโมเล็กน้อยเพราะว่าตัวนี้ก็ ท่อเดิมนะครับผมท่อเดิมเป็นท่อพานะครับ ท่อเดิมเป็นท่อพาเอาเดี๋ยวมาฟังเสียงคอปูกันครับผม เดี๋ยวให้ทีมงานเปลี่ยนเนาะ ส่วนราคาเดี๋ยวแจ้งท้ายคลิปนะครับผมสำหรับคอปูเนาะเฉพาะรุ่น 5050D เท่านั้นนะครับผม เนาะรุ่นอื่นผมบ่ได้เฮ็ดเนาะเฮ็ดเฉพาะ 5050D นะครับ50แรงม้าเทอร์โบ ข้อเพิ่มพลังครับรอบมาเร็วแน่นอน ส่วนปลายท่อนะครับผมถ้าอยากให้ดังดีนะครับแนะนำเป็นปลายท่อเลดแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นปลายเลดหรือว่าไทเทก็ได้เพราะว่าอย่างที่ครับถ้าเอาใส่ปลายเดิมปากมันจ่อมครับมันจะดังบ่ดีนะครับสำหรับปลายเดิมแต่ว่าเป็นอย่างนะครับผมคือออกแบบมา ให้ใส่กับตัวเก่า นะครับเดี๋ยวพาเบิ่งภายในนะครับผม ครับถอดเรียบร้อยแล้วมันจะมีปากเกนนะครับผมที่ ห้องอย่างนี้เนาะ นี่ ปากเกนหน้าตาจะเป็นแบบนี้เขาเก็บไว้ครับ เก็บไว้เพื่อว่าใส่กับข้อปูนะครับเพราะว่าต้องใส่ นะครับเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวยก ข้อหมอพักออกก่อนนะครับ ข้อเดิมพา นี่โคโลใหญ่ๆครับ นี่หน้าตานะครับเทอร์โบจะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยว ใส่นะครับผม ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ เทอร์โบจะลูกใหญ่นะครับผม เทอร์โบเดิมแต่ว่าใหญ่ เดี๋ยวเบื้องตอนประกอบแล้วนะครับเนาะ ครับการประกอบเนาะก็จะมีนี่แหละปิ่นห่วงล็อกเดิมนะครับผมใส่ประแจเบอร์11คันครับผมคันเข้าไปนั้นเลยนะครับผมจัดส่ง นะครับนี่ ปะเก็นตัวก้อนหนานี่ที่ผมบอกนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ใส่เข้าไป แล้วก็ขันน็อตเบอร์14ล็อกไว้14 13 13บ่13นะครับผมล็อกไว้4ตัว นะครับเป็นหยังเหตุผลคือใส่ข้องอตัวเก่านะครับเพราะว่า นะครับนี่เห็นบ่ มันจะมีขายึดไว้นะครับนี่ ซึ่งมันจะแข็งแรงกว่าเลสถ้าเราจะเดินเลสบ่ลำเลยก็ได้ครับแต่ว่า เวลามันไปหาต้นไม้นี่ตรงนี้มันจะฉีกก้อนหมูเลยถ้าเป็นเลสนะครับแต่ว่าถ้าเหล็กนี่ไม่มีปัญหาครับผมแข็งแรงทนทาน นะครับนี่ ที่หน้าตา การเดี๋ยวผมว่าเบิ่งกันนะ ห่อเดินเลสออกมานะครับมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับนี่ จัดตามองศาเลยนะครับผม ก่อนใส่กะ ลอง เอาซุปตัวนี้ก่อนนะครับผมซุปลงไปนะครับผม นี่ ปากมันจะอยู่ประมาณนี้
โอ้ย
แล้วก็ล็อกนะครับใส่
หันอยู่ข้างหน้า
ตัวนี้ล็อกนะครับห่วงล็อกไว้คือเก่านะครับแต่ว่าอย่าฟ้าวล็อกแน่นนะครับผมเข้ามาใส่ตัวนี้ก่อน นะครับใส่ตัวนี้ก่อนเพราะว่า บางที่ตัวนี้มันจะใส่บ่ได้เนาะนะครับ เราต้องใส่ถ้าว่าใส่ลองซุปน็อตปุ๊บลงพอดีแล้วปุ๊บมาคันตัวนี้ล็อกให้แน่นเลยนะครับผมแล้วก็คันน็อตตามเข้าไป นะครับ เป็นหยังคือเป็นข้อเลสนะครับผมถ้าเป็นข้อเหล็ก มันดังบ่ดีท่อเลสนะครับผมนะครับผมเคยเห็นแล้ว แล้วก็ซึ่งนี่ความทนทานมันอยู่ตรงนี้นะครับผม ถ้า เข้าเป็นเลสไปเลยนี่ฉีกแท้ว่างนี่นะครับเวลามันไปเกาะต้นไม้เนาะนะครับ เขาใส่แต่ปลายเลสพ่อแล้วก็ ข้อปูนะครับเป็นหยังคือว่าใส่เลสนะครับปลายเลสเพราะว่าเลสนี่จะ ปากมันกว้างเนาะนะครับมันจะฮ้อนดีกว่านะครับผมดีกว่า ปลายเก่าเพราะว่าปากมันจ่อมมันจะฮ้อนบ่ดีนะครับผม เดี๋ยวมาลองมาฟังเสียงกันครับผม นะครับ ครับผมหลังจากประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับเสียงข้อปู นะครับสำหรับ 5050D เทอร์โบเดิมนะครับผมดังแน่นอน นะครับส่วน นะครับปลายแนะนำเป็นปลายเลสนะครับผมจะเป็นเลสเงาหรือว่าเลสธรรมดาก็ได้ เลสเงาหรือเลสไทเทก็ได้นะครับผม มี3แบบครับสำหรับร้านบิ๊กเทรกเตอร์มีเลสเงานะครับเลสเงาราคาจะอยู่ที่ 1,300 รวมส่งนะครับผม ส่วน ปลายไทเทนะครับราคาจะอยู่ที่ 1,400 บาทแพงกว่ากัน100นะครับรวมส่งคือกัน ส่วนตัวนี้นะครับผมราคาจะอยู่ที่ 1,600 บาทนะครับ ได้ไทเทเบิลลำ ครับผมมี3แบบให้เลือกครับสำหรับปลายเฉพาะปลายส่วนข้อปูราคาจะอยู่ที่ 1,400 บาทนะครับรวมจัดส่ง นะครับผมเก็บปลายทาง หรือใครจะเอาเป็นชุดเลยก็ได้นะครับผม ราคาตามที่แจ้งไปเลยนะครับผม อันนี้เป็นปลายเลสธรรมดาครับรถคันที่ผมขายมาเนาะพอดี ขออนุญาตเจ้าของรถ เพื่อนมารีวิวนะครับให้ลูกค้าเบิ้ง เอาเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับผมเสียงข้อปู นะครับของ 5050D อันนี้ล้อเร่งรอบบ่เกิน1,500กระดังครับผม1,500ดังเลย เดี๋ยวฟังเสียงกันครับ ดัง ดังแน่นอน ดังดี อันนี้ เร่งรอบประมาณ 1,500 กระดังนะครับผม 1,500 กระดังแล้วนะครับผม ซึ่งถ้าเป็นเวลา 2,000 นี่แฮงดังแฮง <laughs> เดี๋ยวลองมาฟังเสียงตอนแล่นนำถนนครับผม เดี๋ยวลองเอาไปแล่นเบิ่ง ดังดีครับ <laughs> นะครับผมสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองไปแล่นบนถนนเบิ่งครับผมว่าสิดังหรือบ่นะครับ ตอนแล่นเนาะ เอาเดี๋ยวลองวิ่งบนถนนเบิ่งครับผมนะครับ โอ้ ดังดีครับ ดังดี <laughs> นะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับผมนะครับ หรือจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรเนาะ นะครับ เบอร์โทรติดต่อ 080 นะครับผม 282 9258 นะครับ 080 282 9258 นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ สำหรับคอปูเนาะ สำหรับจอห์นเดียร์ 5050D เท่านั้นนะครับผม โอ้ วันทุกเกียร์ครับ ไปแล่นถนนดำก็ได้ เอาเดี๋ยวแล่นยาวๆนะครับเนาะ แล่นถนนดำ เดี๋ยวรอเบิ่งนะครับ ตอนวิ่งกลับมาเนาะ เดี๋ยวให้น้องไปกลับรถมาก่อน นะครับ ราคาตามที่แจ้งไปเลยนะครับผมราคา เฉพาะคอปู้นะครับผมราคาอยู่ที่ 1,400 บาทรวมส่งนะครับ ส่วน ปลายเลทก็มีเริ่มต้นที่1,300ถึง1,600 บาทนะครับผม1,300ถึง1,600 บาท มีบริการ เก็บปลายทางนะครับผมเก็บปลายทาง หรือว่าสนใจทั้งด้านของอะไรนะครับ ตัวใดก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับเขาขายอยู่4แบรนด์ครับมีจอห์นเดียร์คูโบต้ายันมานิวฮอลแลนด์นะครับผม เร็วจัดครับ เกียร์ซี่ครับแต่ว่าจอห์นเดียร์นี่เล่นเร็วอีหลี นะครับ และที่สำคัญนะครับผมจอห์นเดียร์ยกหางได้สูงนะครับที่ผมประทับใจเนาะ <laughs> เสียงดังดีมากครับ หอนทุกเกียร์ครับ <laughs> นะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมเอาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ